สวัสดีเช้าวันที่ 15 มิถุนา 2567 นะครับ หลังจากที่ผมมานอนรักษาตัวนะครับ จากอาการกระดูกคอเสื่อม แล้วก็ไปทับเส้นประสาทนะครับ ก็พอดีเหลือบไปเห็นนะครับ ก็เลยถ่ายเป็นคลิปมาอธิบายแล้วก็มาลงให้ดูนะฮะ อันนี้คือว่านค้างคาวดำนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือว่านนางครวญ แต่เขามีชื่อเยอะมากนะครับ อยากรู้ก็ลองเข้าไปเสิร์ชใน Google ได้นะครับ ลักษณะต้นนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ ต้นนี้นะครับมีสรรพคุณทางยาด้วย ถ้าอยากรู้ก็เข้าไปดูได้ ก็มีจำหน่ายกันอยู่นะครับ ต้นหนึ่งก็ราคาแรงอยู่นะฮะ อันนี้ผมก็ได้มาไว้ในครอบครองนะครับ ลักษณะดอกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ คล้ายๆค้างคาวกางปีกนะฮะ แต่อันนี้ยังบานไม่เต็มที่นะครับ จัดอยู่ในกลุ่มว่านที่จะเป็นเชิงเสน่ห์นะครับด้วย บางคนก็เชื่อว่าเอาไปดองในน้ำมันนะครับ เอาไว้ไปทำน้ำมันมหาเสน่ห์ได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่เคยนะ แต่ก็ดีนะครับ งวดที่แล้วก็ออกดอกนะครับ แม่ผมก็ถูกหวยนะครับสองที่นะครับ ก็ได้เงินมาพอประมาณนะฮะ <coughs> อันนี้ก็เลยเอามาให้ชมกัน ว่าถือว่าเป็นฤกษ์มงคลนะครับ ที่เขาใกล้จะบาน พรุ่งนี้น่าจะบานพอดีนะครับ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อัพให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ